ถ้าเขาจะเอาไปนะฮะ ก็ต้องลงบัญชีไว้ หรือไม่ก็ทำสัญญาฝากขายกันให้เรียบร้อยซะก่อนนะฮะ
ไอ้นี่มันฉลาดเหมือนพ่อไหม ลูกใครวะลูกพ่อนะ
ดีลูก อืม
นาย ยังไม่กินอีกเหรอเดี๋ยวมันจะเย็นซะหมดนะ
นี่อะไรของแกฮะ เห็นแล้วทุเรศในตาที่สุดเลย แกเอาชามดีๆของฉันน่ะไปไหนฮะแก เอาไอ้พลอยไอ้มาใส่ให้ฉันกินดูสีที่แสบตาฉันหมดแล้ว
เนี่ยมันพลาสติกอย่างดีนะนายฉันอุตส่าห์เอาอย่างไอ้ที่มันบางๆเบาๆเนี่ยเวลานายโมโหอยากจะปาใส่ฉันเนี่ยฉันจะได้ไม่เจ็บตัวแล้วมันก็ไม่แตกด้วย
ไม่เอา ฉันกินไม่ลง แกเอาชามดีๆของฉันไปไหนหมดฮะ
ฉันเอาไปเก็บหมดแล้วค่ะต่อไปนี้เนี่ยจะเลิกใช้แล้วนะคะใช้แต่จานพลาสติกอย่างเดียว
ไม่เอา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 ไปนะ ไป เอาชามดีๆใส่ให้ฉันกินเดี๋ยวนี้นะเอาไป
เห็นไหมเนี่ยนายพูดยังไม่ทันไรเลยก็ปาอีกแล้วแล้วถ้าเกิดมันเป็นแก้วเนี่ยมันก็แตกแล้วโดนฉันเนี่ยฉันก็เจ็บตัวด้วย
ฉันได้ก็ ไม่ปากันก็ได้ แล้วรองไม่ปาไม่ปา
แน่นะคะ ถ้านายปาฉันอีกเนี่ยฉันจะไม่มีวันเอาชามดีๆมาให้นายใช้อีกเลยแก้วน้ำนี่ก็เหมือนกันห้ามปาถ้าปาฉันอีกเนี่ย ฉันจะไปเป็นเมียเก็บอาเซียจะได้ไม่ต้องกลัวเจ็บตัว
เห็นไหม เขาเยื่อโมโหเลยฮะปากกันร้อยร้อยยิ่งกว่ากันไก่นั่นคืออะไร
อ้าว ก็นายกดดันให้ฉันพูดเองไม่ใช่เหรอ ฮะ นี่นาย นายอะมองฉันในแง่ดีบ้างสิคะฉันน่ะทำทุกอย่างเพื่อนายนะ ที่เอาจานพลาสติกมาให้เนี่ยเวลานายปาเนี่ยนายจะได้ไม่เหนื่อยไงแล้วก็ไม่แตกด้วย
พอเลย ก็ไม่ต้องพูดมากนะก็เอาพวกนี้ไปใส่ชามสวยมาให้ฉันกิน ฉันรับรองว่าฉันไม่ปาหัวแก ฉันจะ ด่าอย่างเดียว
อ่ะเห็นไหมเนี่ยพูดมากๆเข้านะมันไม่เหนื่อยหรือไงนาย ฮะ พูดแหละแล้วดูสิปากเปิกเบี้ยวอย่างเงี้ยแล้วน้ำลายนะมันก็ไหลลงมาที่คอมันก็น่าเกลียด
ไม่ต้อง พรรณนามากนะ อย่าพูดมากนะ คือแกน่ะ พูดมากที่กว่าฉันพูดอีก ไป ไปทำใหม่ใหม่เลยไป อ๋อนั่นสิ
สวัสดีครับคุณยาย เป็นไงบ้างฮะคุณยาย
แล้ว ไม่ไหวทรมานนะ ร่างกายมัน ขยับไม่ได้เลยอ่ะ ร่างกายมันทำงานไม่ได้ดังใจยายเลย แต่ต้องอ๋อเนี่ยดีแล้วนะ ดูสินี่นะ ก็ดีได้แล้วนะ นะ มา ดีก็ต้องเยอะนะ
เป็นเพราะคุณยายหมั่นทำกายภาพบำบัดหมั่นฝึกเดินอาการคุณยายถึงได้ดีขึ้น คุณยายต้องพยายามต่อไปนะฮะ
ก็ อะไรอ่ะ อะไรนะ อีกก็บังคับยายหมด ดีนะที่อีไม่เบื่อยายสักก่อนนะ ตอนนี้นะ ยายนะ บังคับ อุจจาระแล้วก็ปัสสาวะนะได้แล้วนะ
คืออะไร นี่เงินน่ะพอใช้ไหม อยากได้เงินพิเศษไหม
เงินพิเศษที่ได้จากงานพิเศษเนี่ยนะคะฉันอยากได้ค่ะแต่เงินมีกลิ่นเนี่ยฉันไม่เอาค่ะ
เงินมีกลิ่นเอ๊ะเงินมีกลิ่นไงเงินอะไรมีกลิ่นอ่ะ
ไอ้เงินบางอย่างเนี่ยมันมีกลิ่นทะแม่งทะแม่งนะคะนายมันมีกลิ่นบาปค่ะ
ไอ้บาปอะไรบุญน่ะไม่ว่าช่วยผู้ชายให้หายเครียดเนี่ยมันดีนะรู้หรือเปล่าอย่างฉันเนี่ยนะโอ้โหงานการก็เยอะแยะเมียก็ป่วยเวลาจะออกไปข้างนอกก็ไม่มีแม่อย่างเนี้ย เธอจะไม่ช่วยสงเคราะห์
มันบาปค่ะ ยุ่งกับสามีคนอื่นเนี่ยมันบาปนะคะ แล้วผู้ชายที่มายุ่งกับเมียคนอื่นเนี่ยมันก็ยิ่งบาปเข้าไปใหญ่เลยค่ะ มันผิดศีลข้อ3นะคะ
รู้ว่าผิดแล้วรู้ว่าผิดแล้ว แต่ว่า แหม